วันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่อง พระโธตกะเถระ ผู้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่ 5 ในสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระพระองค์นั้น พระเถระนี้เป็นพราหมณ์ ได้เห็นพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์กำลังข้ามแม่น้ำคงคา ชื่อภาคีรถี บาลีเรียกภาคีรสี ไหลไปทางกรุงหังสวดี เขาเกิดความเลื่อมใส จึงให้ช่างสร้างสะพานถวาย พระโธตกะเถระเล่าไว้ภายหลังบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วว่า ครั้งนั้นตัวท่านเป็นพราหมณ์ชื่อฉะพังคะ อยู่ในพระนครหังสวดี เป็นอาจารย์สอนศิษย์ 1,800 คน วันหนึ่งทั้งหมดไปที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา คือเรียกแม่น้ำคงคาช่วงนี้ว่าภาคีรถี ได้พบเห็นภิกษุหลายรูปกำลังจะข้ามแม่น้ำ พราหมณ์นั้นคิดว่าบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มียศมากเหล่านี้ ข้ามแม่น้ำทั้งเย็นและเช้า ประสบความลำบากเดือดร้อน ก็บัณฑิตย่อมกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เลิศของโลก พร้อมทั้งเทวโลก เครื่องสักการะสำหรับชำระทางคือคติในทักษิณาของเราไม่มีทางที่ดี เราพึงให้สร้างสะพานข้ามแม่น้ำถวายแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดเถิด ครั้นเราให้ทำสะพานนี้แล้ว เราจะข้ามภพนี้ได้ แล้วบริจาคเงินร้อยบ้าง พันบ้าง จ้างให้ทำสะพาน สร้างเสร็จแล้วได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในอารามชื่อโสภิตะ ทำอัญชลีเหนือศีรษะ กราบทูลถวายสะพานใหญ่นั้น พระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ได้ตรัสพระคาถาพยากรณ์ว่า ผู้ใด มีความเลื่อมใส ได้ให้ทำสะพานด้วยมือของตนให้แก่เรา ผู้นี้แม้ตกลงในเหวก็ดี จากภูเขาก็ดี จากต้นไม้ก็ดี แม้จุติแล้วจักได้ที่ตั้งมั่น นี้เป็นผลแห่งการให้สะพาน ศัตรูทั้งหลายย่อมข่มขี่ไม่ได้ เปรียบเหมือนลมข่มขี่ต้นไทรอันมีรากและหญ้างอกงามไม่ได้ฉะนั้น ในกัปที่แสนตกัปนี้จักมีพระศาสดาพระนามว่าโคตมะเสด็จอุบัติในโลก ผู้นี้จะเป็นทายาทในธรรมของพระศาสดาพระองค์นั้น และพึงทราบอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ซึ่งท่านบำเพ็ญกุศลกรรมร่วมกับภาวรีพราหมณ์และเหล่าศิษย์ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะ พระเถระนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์ กรุงสาวัตถี เจริญวัยแล้วออกบวชเป็นดาบส เป็นศิษย์ของภาวรีพราหมณ์ โทตกะมานพทูลถามเป็นคนที่ห้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์มุ่งหวังจะรับฟังพระวาจาของพระองค์อย่างยิ่ง บุคคลฟังพระสุรเสียงของพระองค์แล้ว จะพึงศึกษาธรรมคือไตรสิกขา อันเป็นเหตุดับกิเลสเพื่อตนเถิด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนโทตกะ ถ้าเช่นนั้นท่านพึงมีปัญญารักษาตน มีสติกระทำความเพียรในศาสนานี้เถิด บุคคลได้ฟังเสียงจากที่นี้แล้ว พึงศึกษาธรรม เป็นเหตุดับกิเลสเพื่อตน โทตกะมานพทูลสรรเสริญและขอโอกาสว่า ข้าพระองค์เห็นพระองค์ ผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล เป็นพราหมณ์เสด็จจาริกอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลก ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระสมันตจักขุ เพราะเหตุนั้น ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้สากยะ สักกะคือทรงผนวดจากสากยะตระกูล ขอพระองค์โปรดปลดเปลื้อง ข้าพระองค์จากความสงสัยทั้งหลายเถิด ตรัสว่าโทตกะ เราไม่สามารถปลดเปลื้องใครๆ ผู้มีความสงสัยในโลกได้ แต่เมื่อท่านรู้แจ้งธรรมอันประเสริฐ ก็จะข้ามโอฆะนี้ได้เอง โทตกะมนพทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงพระกรุณา ตรัสสอนวิเวกธรรม ได้แก่ นิพพาน ธรรมสงัดสังขาร ที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ และโดยวิธีที่ข้าพระองค์จะไม่ขัดข้องเหมือนอากาศ ข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แหละ เป็นผู้ไม่อาศัย ตัณหาและทิฏฐิ เที่ยวไปอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนโทตกะ เราจักแสดงธรรมเครื่องระงับกิเลสแก่ท่าน ในธรรมที่เราได้เห็นแล้ว เป็นธรรมประจักษ์แก่ตน ที่บุคคลได้รู้แจ้งแล้ว เป็นผู้มีสติ พึงข้ามตัณหา ที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้โทตกะมนพทูลอีกว่าข้าพระองค์ชอบใจความสงบอันสูงสุด นั้นที่บุคคลรู้ชัดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาอันซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลกเสียได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าท่านรู้ชัดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธรรมชั้นสูงชั้นต่ำและชั้นกลางท่านรู้ชัดธรรมนั้นว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้วอย่าได้ก่อตัณหาเพื่อภพน้อยและภพใหญ่เลย อธิบายสักกะคือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงผนวดจากสากยสกุลหรือเพราะทรงมั่งคั่งมีทรัพย์มากคือมีอริยทรัพย์7และทรัพย์คือโพธิปักขิยธรรม37หรือทรงชื่อว่าสักกะเพราะทรงเป็นผู้องอาจแกล้วกล้า ตรัสว่าพระองค์ไม่อาจปลดเปลื้องใครได้คือถ้าผู้นั้นปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ไม่ต้องมีใครใครช่วยปลดเปลื้องให้ดังที่ตรัสว่าดูก่อนจุนทะบุคคลนั้นหนอเป็นผู้ติดหล่มอยู่แล้วจักฉุดบุคคลอื่นผู้ติดหล่มอยู่ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้จุนทะบุคคลนั้นหนอไม่ได้ฝึกไม่ได้ถูกแนะนำไม่ดับรอบแล้วด้วยตนเองจักฝึกจักแนะนำให้บุคคลอื่นให้ดับรอบได้ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ความสงบสูงสุดได้แก่พระนิพพาน อย่าได้ก่อตัณหาเพื่อภพน้อยและภพใหญ่คือเมื่อตัณหาไม่เกิดการเกิดบ่อยๆแห่งอัตภาพในภพต่างๆก็มีไม่ได้พร้อมกับการจบพระคาถาทั้งเทวดาและมนุษย์ผู้ฟังอยู่ได้บรรลุธรรมจักษุส่วนโทตกะมานพและบริวาร 1,000 คนบรรลุพระอรหันต์ บวชแล้วด้วยเอหิภักภิกขุเหมือนมานพคนก่อนๆต่อมาท่านกล่าวไว้ว่าเราเป็นผู้มีจิตเด็ดเดี่ยวเพื่อบำเพ็ญเพียรเป็นผู้สงบระงับไม่มีอุปธิตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระกิเลสทั้งหลายเราเผาได้แล้วภพทั้งปวงเราก็ถอนได้แล้ววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี